ทีนี้ตอนนั้นมี เอ็ม วี ตัวหนึ่งครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับสาวน้อยน่ารักนะครับผมซึ่ง อย่าเพิ่งมาทำลายมูดกันเข้าใจไหมคนที่ดูรอบที่แล้วแล้วอ่ะเงียบ นะโอเค เดี๋ยวคนอื่นก็ ทำไงครับคนอย่างนี้แบบชอบมาเฉลยความลับอย่างนี้ทำไงครับ เอาโฮกลับมาดีกว่าผมก็งงเหมือนกัน อ่ะก็มี เอ็ม วี ตัวหนึ่งนะครับที่เคยได้ร่วมงานกับน้องสาวน้อยคนหนึ่งนะครับตอนนั้นน่ารักมากแล้วก็ โห พวกเราสามคนก็ก็เพ้อไปเหมือนกันนะครับว่าอุ๊ย คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะแบบ เออ โดยเฉพาะน้องบิ๊กนะครับผม แต่จริงๆแล้วคือเราสามคนแบบบ้าเท่าๆกันอ่ะจริงๆแต่ตอนนั้นนะครับด้วยความที่ผมเป็นเป็นพี่คนโตผมก็ต้องยอมเสียสละให้น้องไปนะครับ ก็เล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี สวยใสพวกผมก็ขี่เรือเหาะฟิวฟิวไปฟิวมานะครับเดี๋ยวไปดูภาพ วี ที อาร์ กันนะครับว่าเขาเป็นใครไปดูกันครับ